สวัสดีครับ ผมสุภาชาตินะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับโปรแกรมฟุตบอลคึกคักน่าติดตามเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับและบทวิเคราะห์วันนี้เราไปกันที่ 2 คู่นะครับในฟุตบอล 2 ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและซาอุดิโปรลีกนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ การเจอกันระหว่าง2ทีมท้ายตารางหนีตกชั้นลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านพบฟอเรสต์ลีดหลังจากฟอร์มยอดเยี่ยมมาสักระยะหนึ่งนะครับเกมล่าสุดพวกเขาแพ้เละเทะคารังต่ออาร์เซนอลทำให้เสียความมั่นใจพอสมควรนะครับและปัญหาที่แก้ไม่ตกของกุนซือดาเนียลฟาเคและลูกทีมยังคือเรื่องของเกมรับที่เสียประตูง่ายนะครับวันนี้เจอกับทางฟอเรสต์นะครับซึ่งภายใต้การคุมทีมของกุนซือชอนไดภาพรวมถือว่าดูดีขึ้นมาพอสมควรกลายเป็นทีมแพ้ยากนะครับแท็กติกการเล่นมีความยืดหยุ่นและชั่วโมงนี้สามารถมาเน้นในลีกได้เต็มตัวนะครับในแง่ของสภาพทีมถือว่าพร้อมแดนกลางมีอิบราฮิมซองการเร่จับคู่กับเอเลียตแอนเดอร์สันและแนวรุกใช้มอร์แกนกิบไว้นิโคลัสโดมิงเกสคารัมฮัสสันโอดอยคอยปั้นเกมหน้าเป้าวางอีกอเชซุสถือว่าพร้อมรบแบบจัดเต็มนะครับผมมองครับว่าคู่นี้น่าจะเป็นเกมที่สูสีเบียดกันทันกันตลอดกว่า 90 นาทีนะครับและสุดท้ายเชื่อว่าเชียร์2หน้าของทางทัพเจ้าป่าไม่เสียเปรียบดีพอบุกมายื้อเอา1หรืออาจจะเป็น3แต้มกลับออกไปได้เชียร์ฟอเรสต์นะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลซาอุดิโปรลีกซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นเกมระหว่างนีออมเอสซีเปิดบ้านพบ อัลริยาดน้องใหม่นีออมเอสซีถือว่าเปิดฉากลีกสูงสุดได้ดีก่อนจะแผ่วลงไปนะครับแต่วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านซึ่งปกติกุนซือคริสตอฟเกาติเย่และลูกทีมมักทำได้ดีนะครับและในแง่ขุมกำลังทีเด็ดอย่างซาอิดเบนลามาอับดูรายดูกูเร่และอเรซองรากาเซตยังหวังผลได้เสมอนะครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลเจอกับทางอัลริยาซึ่งฤดูกาลนี้อ่อนยวบตกลงไปเยอะมากศักยภาพก็เป็นรองนะครับเกมลุกก็ฝืดไร้ทีเด็ดไปขู่เพราะฉะนั้นคู่นี้หาเจ้าถิ่นไม่ใช้โอกาสเปลืองกันเองนะครับผมมองว่านีออมเอสซีจะสามารถเอาชนะได้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดเชียร์นีออมเอสซีนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล2ลีกที่แนะนำประจำวันศุกร์นี้นะครับ เชียร์ฟอเรสต์และนีออมเอสซีขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ